ชาวเน็ตออกอาการไม่พอใจเลยล่ะค่ะเมื่อ SM Entertainment ส่งเตนล์ WayV และ NCT ไปเป็นกรรมการในรายการ Street Dance of China Season 4 เตนล์สมาชิกวง NCT และ WayV เพิ่งจะเข้าร่วมรายการ Street Dance of China Season 4 ของ Youku ในฐานะผู้ตัดสินและชาวเน็ตก็ไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ และก่อนหน้านี้รายการ Street Dance of China เคยทำให้เกิดประเด็นขัดแย้งในหมู่ชาวเน็ตเกาหลีอย่างมาก หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันเต้นเพลงเกาหลีดั้งเดิม เพลงอารีรังในขณะที่สวมชุดฮันบก และยังเลียนแบบการเต้นของแฟนๆเกาหลี การแสดงอ้างว่าทั้งดนตรี เสื้อผ้า และการเต้นรำเป็นของวัฒนธรรมโชซอนจอก และในช่วงอื่นๆของรายการผู้เข้าแข่งขันได้เต้นรำอีกครั้งในเพลงพันโซรีเกาหลีดั้งเดิม และสวมชุดฮันบกและผู้ตัดสินก็บอกว่าเป็นการแสดงของโชซอนจอกดั้งเดิม หลังจากชมการแสดงฮันเกิงอดีตสมาชิกซูเปอร์จูเนียร์กล่าวว่าผมไม่รู้ว่าคุณเลือกการเต้นรำพื้นเมืองที่ยากที่สุด และในตอนนี้เตนล์ NCT และ WayV เพิ่งจะเข้าร่วมรายการ Street Dance of China Season 4 ในฐานะกรรมการตัดสิน และชาวเน็ตเกาหลีแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันว่า SM ไม่รู้สึกผิดต่อประเด็นทางการเมืองระหว่างเกาหลีและจีนเลยเหรอ บ้างก็กล่าวว่า SM มีนักลงทุนชาวจีนมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเขารู้วิธีขายประเทศตัวเองเพื่อเงินจริงๆ ทำไมถึงส่งเตนล์ไปในรายการนั้น เขาทำได้ดีในเกาหลีใต้ และในฐานะสมาชิกวง NCT ไม่ใช่คนจีนด้วยซ้ำ พาเอ็นกลับมาเถอะ SM และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลีนะคะ เรียกได้ว่าดูเดือดมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ